สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Art of Fighter นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ นี่พยัคฆ์มังกร แล้วถ้าใครอยากจะเล่นยังไงก็ลองเข้าไป ที่ YouTube เราก็พิมพ์ว่า Takoda เราก็หาคำว่า Takoda อีกทีข้างในมันจะ มีคลิปให้ดูนะครับ แล้วธนาคารกรุงไทยนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือ ไม่ใช่ด้านซ้ายมือล่าง อยู่ข้างล่างเนี่ยแหละนะ ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูนะครับ เพราะผมเป็นคนพิการนะครับ ผมพูดไม่ ไม่ค่อยชัดอ่ะ บางทีนะ บางบางทีมันก็พูดชัดครับ เพราะผมแบบ มันเป็นอย่างเงี้ย โอเค ไฟแล้ว ไฟแล้ว เรียกไว้ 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 ต้องอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ผมถึงจะกดท่าถนัดอ่ะ นี่นะ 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 เพราะว่าปุ่มกับ ที่กดอะมันใกล้เกินไปไง ผมเลยกดไม่ถนัดด้วย โอเค เสร็จแล้วแล้ว ปล่อยพลังมั่ง ปล่อยพลังมั่ง เหมือนเลียวอะ ปล่อยไม่ออก อ๋อ มันไม่มี อ่า คะแนนคิดนะครับ แอนดี้ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ดิ ชื่ออะไรฮะ ไอ้ Robert เออ Robert เรียกพลังอ่อน โอเค ชาร์จครับนี่เห็นป่ะ อืม กดไม่ โอ้ย กดโดนเวลาโดนทุ่มอ่ะ เราสามารถกดเกร็งตัวได้นะครับ ไม่รู้ว่าภาคนี้มีหรือเปล่า จะใช้ท่าสักหน่อยไม่ใช้แล้ว พลังหมด อ่า อย่างนี้ก็ดีสิ ได้อยู่ด้านนี้แล้ว เอาเกินอีก เอ้ยโธ่ กระโดดเตะเร็วไปนะครับ ยกสาม อือหือ ใกล้โดนจับเลย ฉากนี้ก็ จำลองมาจากเครื่อง อะไรวะ Neo Geo นะครับ คืออาจจะจำลองมา ไม่ครบถ้วนอ่ะ แต่ก็ดีนะสำหรับ น้องๆหนูๆที่จะ ลองเล่นนะนะ โอ้ ได้สี่ขวด อู้เลือดขึ้น โอเค บิลลี่นี้ อ่า Robert เออ ไม่ใช่บิลลี่ Robert เนี่ย ปกติเขาจะขับรถเก่งนะครับ พอดีว่า อ่า ในเกมเนี้ยมันตัดออกไง
Round one. Fight.
มาดิ มาดิ มา มา อืม โอ้ย เตะไม่โดนอีกอะ เออ โอ้ มันมีท่าเตะนะ Robert เนี่ย ท่าเตะรัวกดหน้าหลังหน้าเหมือนกันมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ในเอ้
Round three. Fight.
อือหือ เออ อีกทีเดียว เจอคิงนะครับ
Round one. Fight.
รีบพลังก่อนนะครับ ปุ่ม A นะ นี่ถ้ากระโดดเห็นป่ะ ถ้ากระโดดแล้วถีบถีบข้างหลังนะครับ นี่ นี่ นี่แหละ กดไม่ติดนะ บางทีมันก็ติดนะครับ ไอ้ท่าถีบฉากข้างหลังอ่ะ ว้าว อูสักขึ้นกดไม่ออกแยะ โอ้โห ทำไมไม่โดนน่ะ โอ้ ไม่ออกเลย จะปล่อยพลังนะครับ เอาจบสวยๆมั่งโบนัส รอบนี้ทำได้สำเร็จ <coughs> ขอโทษครับ โอ้ใช้ปุ่ม R นะครั โอเค มึนไหม ไม่มึนเหรอ มึนไหม ไม่มึน เฮ้ย เป็นไง เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห บ้าแล้ว แพ้มาเลย มัวแต่เล่นท่า จะปล่อยอีกสักที เดี๋ยวแพ้ครับ นี่ถ้าเล่นแบบ ยากกว่านี้นะ ตายแน่ๆครับ เฮ้ยนี่เป็นไง เป็นไง ว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชักน่ารำคาญแล้ว คือภาคแรกอ่ะมันกดท่าแบบต้องตรงตัวอ่ะ มันก็เลยยากมั้ง แล้ว เอ่อผม เล่นมือเดียวด้วย
Round one. Fight.
มาสิมา มาสิ โอ้โห พลังเรา ยกแรกเป็นของเรา เหมือน โอ้โห จับทุ่ม กดไม่ติดนะ ถ้าเตะรัวนะครับ ฟันขวดดีกว่า ไม่ต้องมากดจิกด้วย ว้า บอสใหญ่เอามิสเตอร์บิ๊ก
Round one. Fight.
เดี๋ยวแพ้ อื้อหือ จะตายแล้ว โอ้ มึนไหม ไม่มึนนะ จะแพ้แล้ว เราเตะดีๆเออ เจอกับอาคุมาหรืออ่าคาราเต้ หน้าหลังหน้า เฮ้ย โอ้โห มันเพิ่มพลังทีเดียวเต็มเลยนะ ดีนะมันตายก่อนนะครับ จะยิ่งเกินตัวอีก ผมว่าน่าจะเป็นที่เกมนี้แหละทำทำพลาดอ่ะ เพราะถ้าปล่อยพลังอย่างนั้นออกไปอ่ะ มัน มันไม่น่าพลาดนะครับ โถนึกว่ามันมึนแล้ว จะปล่อยพลังปะโถ ปล่อยไม่ติดนะครับ เลยเตะเลย Continue ต้องมีต่อภาคสองนะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ